ครับทุกคนนะครับ 2 ตัวจริงๆด้วย
คือไปจอดปุ๊บไก่ขึ้นบนรถเลย2 ตัวพิทัศน์มองเห็นเป็นคนแรกก็ชี้ไปบอกว่าอาจารย์วัน นู่นไก่ขึ้นรถแล้วพอหันไปก็เลยได้ถ่ายรูปไว้
ไก่ไปรับแล้ว
ไก่ไปรับแล้ว បានយកបលានមកប្រគេនមកថ្វាយលោកឪនងបានជាប្រាប់ថាวันที่
ไปรับแล้ว
7នឹងដល់នេះនឹងវាយលោកគ្រូគ្រូក៏គ្រូឪលោកឪលោកឪសួង វាយខិនឪស៊ីសុធោមេស៊ីបធុមានៃកធើបនអយនាងព្រះវិហារសូមា องค์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7ក៏មួនលោកឪឲ្យកើតប្រធាននឹងកនងណៃណោះ បានធ្វើបនជោគមកឆ្នាំបានម្ដងក៏ឲ្យបរមីលោកឪផែទៅដល់កូនចៅនៅទិសណាទិសលះទិសលិចទិសកើតទិសជើងទិសត្បូងក៏ឲ្យមកសង្រួមជុំកនងណៃណោះក៏ឲ្យឪបានរាប់អាផាត្រៃដែលកណាថ្វាយផងចោសាធុបានรับសាធុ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  សាធុเราเอาถวายผ้าไตรสาธุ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  อันนี้ดูดเสียงหรือเปล่า ไว้ตรงนี้ป่ะ
ครับปูได้เสียงดัง
อ๋อ
ลำโพง
อ๋อลำโพง
ดูดเสียง
โอ้เราเอา កណៃទីចមោហើយនេះកូនចៅអាភ្នែកខ្មៅខ្មៅ ចង់បានឈោបបានលៀប អានងលក់អោអយលក់អោប្រុសកូនចៅផងចមើលណាកសត់អត់យ៉ាថ្ងៃនេះក៏បាន មកសូមជាពឹងអាស្រ័យបរមីលោកឪ សូមអាលេខជាមង្គលបានប្រាប់កូនចៅ នឹងដល់ថ្ងៃហើយនោះលោកឪក៏មិនអីយ៉ាងណាយ៉ាងណាលោកឪស្ដែងទិសអសិដ្ឋានរិទ្ធអសិដ្ឋានបើឈោបើលៀបបើវាសនាឲ្យកូនចៅផងចកណាសូមឲ្យកើតជាលេខមង្គលនងអាគ្របអឹមរយเด้อเราสาธุสาธุ សូមសទ្ធិអសិដ្ឋាននមោតស្សៈភគវតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈកយមណាសូមទិសអសិដ្ឋានសូមលេខជាមង្គល អយកូនចៅដែលមានបុណ្យកម្មសម្ផាន់ដែលណាប់ធ្វើលុអោមិនថាតានៅទិសលិចទិសកត់ទិសជើងទិសត្របងរាមានឈោតមានលៀបរอบនេះឲ្យបានឃើញរាមិនមានឈោតមានលៀបក៏មិនឲ្យឃើញឲ្យមានឈ្មោះបោះសលេងខិនលើឲ្យលឺតុំមិនថាតាទិសលិចទិសកត់ទិសជើងទិសត្បូងមិនថាតាលើមេឃមិនថាតាក្រោមដីឲ្យមានឈ្មោះបោះសលេងលឺតាទេវតាលេងដីសាធុសាធុកូនចៅសូមតមិត្តកផងច អានេះថ្វាយអឹមរយល្អថ្វាយត្រាថ្វាយចោនេះ
ข้างเรือ
อ่ะបងថាត់យកនេះទៅលើ
โอ้ลมมาพอดีเลยเนี่ย
ลมแรงมาก
ถวายเอ็มรอย
ลมแรงเนาะ
ก่อนจะเปิดเลขเนี่ย
เปิดฝาปุ๊บ
YM 100
ลมแรงเลย
ลมมาเลย
ไฟสว่าง
ด้านข้างนะปู่
โอ้ทัดมือมา อะไรเลขอะไร มองเห็นบ่
ตัวไหนน้อยเราเห็นแต่2
692
ฮะ
692
แม่นบอก
692
692
ใช้พ่อปู่ดูชัดก่อนนะครับเดี๋ยวเคลื่อน ส่องดูนะ
ชัดแล้ว
692แน่นอนนะครับ
692 ครับ
692
692ทุกคน
ทำไมมองทัดเซยเสดย
เลข
6 กับ 9นี่ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะพี่ทัศน์เป็น 66
โอ้
69 เดี๋ยวบอกงานของอาจารย์วันด้วยมาสวดมหาจักรพรรดิและท่านอยากมากราบบารมีหลวงปู่ด้วย
ก็ได้ หลวงปู่อะไรนะคะหลวงปู่ดู
ท่านสร้างหลวงปู่ดูใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในโลก อยู่ที่ภาคเหนือคือวัดป่าพุทธชินวงศ์
ค่ะ
พระครูไทย วันที่ 7 พิธีบวงสรวงตอนเย็นเสร็จเช้าก็จะเดินทางมาที่กระท่อมบรรรุนนี้ ใครอยากชมบารมีท่านใครอยาก เจอท่านก็เรียนเชิญได้เด้อและก็วันที่
ค่ะ
7 ตอนเย็นจะมีการสวดบุญอุทิศบุญกุศลมหาบุญกุศลใหญ่
ค่ะ
อยู่ที่ อาสมตามรอยพ่อแบบพอเพียงของอาจารย์วันที่เราเคยไปถ่ายทำเนาะ
ค่ะ
และก็ขอให้เปิดฝาเอ็มร้อยนะวันนี้เป็นเลขมงคลที่มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
เอาพี่ทัศน์ ให้พี่ทัศน์
เพราะว่า
พี่ปู่เขียนหน่อย
ตอนที่มาอันนี้หลักฐานเลยพี่ตอนมาจอดรถปุ๊บ พิทัศน์เห็น ชี้ไปบอกเนี่ยดูรถหน่อยถูกไหม
ครับ
ไก่ขึ้นเต็มเลยเนาะ
ใกล้ขึ้นกี่ตัวพิทัศน์ที่พิทัศน์เห็น
ไก่ขึ้นข้างบนสองแต่อยู่ข้างล่างไม่รู้กี่ตัว
2 2และทะเบียนรถอาจารย์คือ9220แต่พอเปิดฝามาได้692
ปู่โชว์นะครับ
อันนี้นะ โอ้ปู่จะทำให้ งมงายไปเนาะเนี่ย <laughs> แนวทางธรรมดาไม่เคยให้แบบนี้นะ
เป็นแนวทางนะปู่เนาะ
ค่ะ
ถือว่าอันนี้เขียนให้แบบนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
มาของปู่
ธรรมดาจะไม่เขียนอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
692
ครับผม
ไม่ใช่962บอก
692ครับ
แล้วมาเขียนกลับ
6
เอา
ก็ 692
<laughs> ตาที่ได้ตาร้ายเสีย อันนี้ขออนุญาตหลวงปู่เป็นทางการแล้วว่าขอบารมีหลวงปู่แผ่ กว้างใหญ่ไพศาลให้ลูกหลานที่ได้รับชม คลิปของทั้ง3ช่องนี้ใครมีโชควาสนาก็ขอให้ ได้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อ
สาธุ
สาธ
สาธุ
สาธุ
ุ
สาธุค่ะ
สาธุ
สาธุ อัศจรรย์เนาะพี่ทัศน์เนาะ
อืมเนี่ย
อัศจรรย์มากคือรถอาจารย์สองตัว
ไก่กระโดดขึ้นบนรถ
ค่ะ
พี่ทัศน์ก็มองไปว่าเอ้าธรรมดาไก่ไม่ค่อยขึ้นรถใครถูกไหมพี่ทัศน์
ไม่ค่อยขึ้นครับ
ไม่เคยขึ้นเลยเห็นไหมหลักฐานพี่ทัศน์อยู่ที่นี่เนาะ
ค่ะ
ตอนชี้ไปเนี่ยยังถ่ายรูปอยู่รูปไก่ที่อยู่บนรถอ่ะถ่ายวิดีโออยู่ เสร็จแล้ว เลขทะเบียนรถมันคือ9220
92เอาชนกับเลขฝาM100ด้วย
ก็ถูกแล้วไงพอมาเปิดไฟM100ก็ได้692 แสดงว่าเลข9229เนี่ยเหมือนกับบอกปริศนาและหลวงปู่บอกอันนี้มันเหมือนกับที่มาครั้งนั้นเนาะพี่ทัศน์เนาะ
692 อีก
ครับ
ที่ว่า522เนาะ ที่522เหรียญตกจากตัวนี้แหละเหรียญ5และก็เราทำเหรียญ 222 แล้วนี่ตกจากบนนี่เลยเหรียญ5
อืมตกมาจากไหนบ้าง
บาท บนสุดท้ายเลขคราวนั้นที่บวงสรวงออก522จริงๆแต่รอบนี้อาจารย์ไม่เคยเขียนแบบนี้เลย
อืม
ไม่เคยเขียนโชว์แบบนี้ขออนุญาตหลวงปู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สอน ไม่ได้มาอะไรหรอกเพียงแต่ว่าวันนี้มาบอกกล่าวหลวงปู่ที่จะอัญเชิญท่านบอกกล่าวว่าวันที่7จะมีการบวงสรวงไหว้ครูคือเราหลวงปู่สวงเป็นครูเราที่เราเคารพนับถือถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ไหว้พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ทำบุญให้กับพระแม่โสมากับองค์พระเจ้าชัยวรมันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ชมคลิป ทั้ง 2-3 ช่องนี้ ถือว่าอาจารย์วันขอพรให้แล้วเด้อเป็นเลขมงคล ส่วนเลขหวยอันนั้นไม่รู้แต่นี่เรียกว่าเลขมงคล โอเคนะครับ
ขอถือให้อีกแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
เลขมงคลขอถืออีก
ปูถือสมุดอีกรอบ
อ๋อเอา
ไหนๆกันไหนแล้วครับ FC นะ
เลขมงคลนะคะ
อันนี้เลขมงคลเราไม่เรียกว่าเลขหวยว่าเลขมงคลที่อาจารย์วันขอให้เพราะว่าจะมีการบวงสรวงในวันที่7
จากอาจารย์ เลขมงคล ค่ะ ขอหลวงปู่สวงแล้วนะคะ
ขอท่านแล้ว
วันที่7ใครจะไปร่วมงานก็ไปได้เด้อที่ในปู่บอกสถาน
ที่อาสรมตามรอยพ่อหลังพอเพียงหลังเขาพนมรุ้ง ที่เดิมที่เคย
ครับติดกับพนมรุ้งแล้วครับ
ใช่ ตอนเริ่ม 18 นาฬิกา
พิธีมีอะไรบ้างปู่
พิธีมี พระครูไทยจะมาร่วมในการสวดมหาจักรพรรดิแผ่บุญกุศลไปให้กับดวงจิตญาณบรรพบุรุษที่เขาพนมรุ้งเขาปลายบัตรและก็เขาอังคาร และอาจจะมีการแสดงของเด็กๆเรียกว่าบวงสรวงทั่วไปแหละเราก็เลยเทิดทูน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือหลวงปู่สวง ที่เป็น บรมครูที่เราเคารพนับถือ สิ่งที่หลวงปู่ท่านเสียสละท่านแสดงของเรียกว่าสมมุติเหนือโลก เราก็เจริญรอยตามหลวงปู่ถึงแม้ไม่ได้เสี้ยวหนึ่งสิ่งที่ท่านสละอะไรให้เราเห็นแต่เราก็ยังนับถือท่านอยู่ในหัวใจเป็นบรมครูองค์หนึ่ง เรียกว่าหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ ใครว่างใครสะดวกอยากไปร่วมบุญในงานนี้ก็เรียนเชิญนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ของวันที่ 7นะครับเนาะ
วันที่ 7 ธันวา
ครับเชิญชวนทุกคนนะครับถ้าใครว่างเว้นก็ไปได้นะครับอยู่แถวบุรีรัมย์
ครับผม
หรือเส้นทาง24ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
จาก24ไปกี่กิโลอาจารย์
จาก24ไป7 กิโลเอง
7 กิโลเนาะ
ครับผม
อำเภออะไรนะตอนนั้น
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ไปที่หน้าโรงพยาบาล เสร็จแล้วก็ ไปที่หน้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ ไปที่หน้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็เลี้ยวตามป้ายที่ติดไว้นั่นแหละ
ครับ
อาจจะมีป้ายติดให้อยู่
ขอบคุณปู่วันอาจารย์วันมากนะครับปู่วันนะครับ
ครับผม ครับ
ปู่วันพนมรุ้งนะครับ ลำลากันไปขอบคุณครับปู่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสาธุสาธ
สวัสดีครับผม
ุครับ ธรรมดาไม่เคยเขียนโชว์ยีเด้อไอโย
ทะเบียนรถเต็มๆเนี่ย
ปู่เขาดูหน่อยสิ โอ้นี่ครับทุกคนนะครับ2ตัวจริงๆด้วย
คือไปจอดปุ๊บไก่ขึ้นบนรถเลย2 ตัวพิทัศน์มองเห็นเป็นคนแรกก็ชี้ไปบอกว่าอาจารย์วัน นู่นไก่ขึ้นรถแล้วพอหันไปก็เลยได้ถ่ายรูปไว้
ไก่ไปรับแล้ว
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 อ๋อที่ว่าพี่เขาพูดเมื่อกี้ไก่ไปรับแล้วอ๋อเราได้ยินพี่ทัศน์เขาพูดอยู่นะ
ใช่ใช่ไก่ไปรับแล้ว ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ พอดีทาง
ดับหน้าจอดับ
นี่ก็เลยบอกอ๋อดับละโอเค
ไก่ก็9เนาะ
ไก่ก็เก้า
ขึ้น 2ตัว
พอดีเรามาเสี่ยงโชค
สอง
ไก่ก็สอง
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะ
เสี่ยงโชคแล้วเสร็จแล้วก็เปิดฟ้าได้692และทะเบียนรถอาจารย์ก็คือ9220ไอ้9229นี่เป็นปริศนานะ
ครับ
เป็นปริศนานะ
ขออนุญาต ไก่สองตัวทะเบียนรถอาจารย์อู้92